ตอกสดสด
เล่นน้ำวันสงกรานต์
สงกรานต์เอ๋ยอยู่ไหนพี่มาแล้วน้อง เอ๊ะกลิ่นอะไรไหมวะ
เมื่อไว้ใจคนขับรถไม่เป็น
เฮ้ยแน่ใจนะว่าขับไหวอะ
ไว้ใจผมได้เลยผมไม่มีใบขับขี่
เออ ชิบหายละ เบาเบาเบาน้องเบาเบา
A few moments later.
เออ นี่เรามากันถูกทางใช่ไหม
เฮ้ยไม่ผิดแน่ Google บอกให้ไปทางนี้
ใช่เหรอวะ นี่กูก็พากูแบ็ครูมาเนี่ย นี่มันตัวอะไรวะ
ตอกเฟอร์รี่
ถ้าเขาสนใจแค่ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นแหละครับถ้าสมมติว่าผมสนใจแค่ตรงนั้นแหละ ไอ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 อืม ซาลาเปาโมจิวอฟเฟิล ไส้ครีมสองก้อนนั้น แล้วก็ หอยนางรมทรงเครื่องนะครับ ถ้าผมสนใจแค่นั้นผมเป็น furry ป่ะตอบผมไม่สนด้วยซ้ำว่ามันเป็นอะไร แต่มันมีมันยืนสองขาแล้วมันมีผมเป็น furry ป่ะ
เงินห้าบาท
รู้ไหม เงินห้าบาทสมัยตอนที่พี่แต๋วเด็กๆ ไปร้านค้าครั้งหนึ่ง ได้สบู่ ยาสระผม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน มาม่าอีกสิบห่อปลากระป๋องอีกห้าห่อ แต่สมัยนี้ไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้ว เพราะว่า มันมีกล้อง
อาจารย์โคตรเก่งเชื่อมืออาจารย์ได้
ล่าท้าผีครั้งแรกครับ ดีนะครับ เอาอาจารย์สมปองมาด้วย
อาจารย์นี่แหละ เก่งที่สุดในสำนักแล้ว
อุ่นใจจริงๆครับที่พาอาจารย์มาด้วย อาจารย์
สมพรปาก
ว่าต้องมีตัวเหี้ยอะไรตัดหน้ากูแน่ๆอะ
หมายถึงไก่นะ
เพื่อนเอ้ยนายชอบหน้าอกหรือว่าต้นขามากกว่ากันนะ ฉันชอบที่การกระทำมากกว่า กูหมายถึงไก่
พูดอย่างนี้ระวังโดนจับตอกนะน้อง
วันนี้เราจะมาแปลงตัวเป็นเด็กหญิงในโรงเรียนประถม น้องอ้านชอบคนซ้ายหรือคนขวาฮะ
ไม่ชอบ
ชอบคนผมผมสั้น
ชอบคนผมสั้นหรือผมสั้นคะ
ไม่รู้ครับ
อ่าคิดว่าคนไหนมีความเป็นผู้หญิงเยอะกว่าคะซ้ายหรือขวา
ไม่มีครับ